โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะพามาดู การปลูกมันนาว่าถ้าทุกคนปลูกแล้วเจอแล้งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพทั่วไปนะครับ มันตัวนี้ผมปลูกในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ คือหลังจาก ทำนาเสร็จนะครับ ปลูกทั้งหมด4ไร่ด้วยกันนะครับ เนี่ยให้ดูสภาพนะครับก็มี บางส่วนที่งามบ้างครับคือแต่ไม่เยอะครับนิดเดียวครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ต้นแคระแกรนนะครับเนี่ยต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับเล็กนิดเดียวอันนี้คือต้นโตแล้วครับเนี่ยสูงแล้ว ขออนุญาตอัดเสียง แทรกเข้าไปนะครับเนื่องจาก เสียงที่ไปถ่ายวิดีโอมานั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ขออนุญาตบรรยายไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้ฟัง เสียงสดกันด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพทั่วๆไปก่อนครับผม คือ นี่เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับคือการทำมันนานะครับ ฝั่งนี้จะดูดีนิดนึงนะครับ คือจะเขียวขึ้นมานิดนึงส่วนฝั่งนี้ ดูไม่ได้เลยครับ หญ้าก็รกนะครับคือปลูกทิ้งไว้นะครับเนี่ย การปลูกทิ้งไว้แล้ว คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ฉีดยาก็ไม่ได้ฉีด ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวมาดู อันนี้ตัดต้นแล้วครับ มาตัดต้นคนเดียวครับวันแรก ไม่ไหวครับ ตัดไปได้ประมาณ3ดิ่ง เนี่ยครับ คือ ต้องวันหลังก็จ้างคนงานมาครับ ผมจ้างคนงานทั้งหมด4คนครับ4คนแล้วก็มีคนมาช่วยด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่คนงานก็คือญาติๆมาช่วยด้วยนะครับ รถขุดเป็นของตัวเองนะครับ เช่าผ่านเข้ามา ให้ค่าเช่า200 บาทนะครับ ถ้าเราจ้าง ได้ละ250นะครับ ดูหัวมันก็ประมาณนี้ครับ คือเล็กมากครับเล็กมาก เนี่ยครับหัวก็ได้ประมาณนี้ครับ เล็กๆนะครับ ยาวๆ
ล้อซ้ายตีนร่อง
เออให้คือยังล้อซ้ายมันสิขึ้นร่อง เหยียบตีนร่องหนึ่งเลย
คนบ่เคยขับเนาะ
พังหมดติ
เต็มแล้วจะเต็มแล้ว
มันเบาโพดเนาะ เล็กหอนนี่
มันใหญ่ก็มันเจียวอยู่หรอกเนาะ
โอเคครับ ตอนนี้เต็มคันรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปขายที่ลานมันนะครับ เราไม่ได้แถวนี้ไม่มีโรงแป้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าลาน โอเคครับ ราคาลานมันอยู่ที่
1,700
1,700 บาทนะครับ บวกค่าเบรก 100 บาท ก็คือ 1,700 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
นี่อยู่ที่ลานนะครับ สภาพนี้มีแต่มันนาเหมือนกันนะครับนี่ แต่มันหน้ามาเลยตัวนี้ แบบซาเล้ง แบบซาเล้ง
โอเคครับ เที่ยวแรกนะครับ ได้มาทั้งสิ้น 2.645 กิโลกรัมนะครับ นั่นก็คือ 2 ตันกว่านั่นเองครับ เป็นเงิน 4,497 บาทครับผม โอเคครับ รอบ 2 เต็มคันรถนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่ครับผม
แต่ว่าช่วงล่างไปหมดแล้วดิ เอ้ยถึงไม่เกี่ยวกับนี่นะ
โอเคครับรอบ 2 ได้มาทั้งหมด 2.860 กิโลกรัมนะครับ ก็คือ 2 ตัน 8 กว่าเกือบ 3 ตันนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น 5,005 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าการทำมันนารอบนี้นะครับ กำไรหรือขาดทุนนะครับ โอเคนะครับเรามาสรุปกันนะครับรอบแรกขายได้น้ำหนัก 2.645 ตันนะครับเป็นเงิน 4,497 บาทรอบที่ 2 ขายได้น้ำหนัก 2.86 ตันนะครับเป็นเงิน 5,005 บาทนะครับ น้ำหนักรวมก็คือ 5.5 ตันนะครับประมาณเท่านั้นเองนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 9,500 บาทบวก4ไร่นะครับ เฉลี่ยไร่ละ 1 ตันนิดๆนะครับ โอเคนะครับมาดูเงินทุนที่ลงไปนะครับ เงินลงทุนค่าน้ำมันรถไถนะครับอันนี้มีรถส่วนตัวนะครับ 1,500 บาทนะครับจะเอาเป็นตัวเลขกลมๆก็แล้วกันนะครับ ค่าปุ๋ยรองพื้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น่าใส่เลยนะครับ 2,000 บาท แล้วก็ค่าแรงคนงานนะครับ4คน 1,200 บาทนะครับคนละ 300 ค่ารถขนมันนะครับ 1,000 บาทอันนี้เป็นราคา รู้จักกันนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับค่าใช้จ่าย 5,700 บาทนะครับ สรุปได้กำไรอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับอันนี้มีรถเป็นของตัวเองนะครับขอย้ำนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับการปลูกมันนาที่ไม่ได้มีการเอาใจใส่ดูแลนะครับแล้วก็มาเจอ สภาพอากาศที่แรงด้วยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ